ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
คุณผู้ชมครับ ข้อมูลจากงานวิจัยของศาสตราจารย์บิลปาร์เกอร์แห่งมหาวิทยาลัยดุ๊กในสหรัฐอเมริกา ระบุนะครับว่าไส้ติ่งมีหน้าที่สร้างและปกป้องเชื้อจุลินทรีย์ในช่องท้อง แต่เจ้าอวัยวะชิ้นเล็กๆส่วนนี้หากเกิดอาการอักเสบแล้วไม่รีบรักษาอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้คุณหมออธิบายถึงอาการปวดว่าไส้ติ่งปวดที่ไหนได้บ้าง แต่ผมมั่นใจว่ายังมีคำถามอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณหมอกันต่อนะครับ
ความปวดที่เป็นเรื่องผ่าตัดเนี่ยจะต้องปวด ยาว ยาวนานและไม่หาย ส่วนใหญ่เรายึดประมาณ ห้าหก ชั่วโมง ขึ้นไป
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
ไส้ติ่งอักเสบเป็นอาการปวดท้องเฉียบพลันที่พบได้บ่อยในกลุ่มคนวัยไม่เกิน สามสิบ ปี ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณนายแพทย์วิทยา ยุทธวรวิทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านศัลยกรรมทั่วไป โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน ที่ยังคงอยู่กับเราเพื่อไขข้อข้องใจของโรคนี้นะครับ คุณหมอครับมาคุยกันต่อว่าเราสามารถแยกอาการปวดท้องไส้ติ่งอักเสบกับปวดท้องอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะในคุณผู้หญิง
ไส้ติ่ง ปีกมดลูกข้างขวา รังไข่ข้างขวา ใกล้กันมากเลยครับ เป็นสิ่งที่แยกไม่ออก เพราะฉะนั้นบางคนผู้หญิงเนี่ย เดี๋ยวนี้โดยกฎของของการผ่าตัดเราจะบอกว่าเราจะส่งหมอสูสูตินรีแพทย์ก่อนผ่าตัดเลย เป็นกฎเลยครับเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นเราเจอพวกซิสรังไข่แตกนะฮะ เจอท้องนอกมดลูก ปีกมดลูกอักเสบนะฮะ มีพวกสารพัดของผู้หญิงเนี่ยที่มันปนกับไส้ติ่ง แยกไม่ได้ แยกไม่ออกครั้งแรกเนี่ยโดยทั่วไปไม่ได้ปวดตรงบริเวณไส้ติ่ง ภาษาหมอเรียกเดอร์มาตม ก็คือบริเวณเนี้ยมันมันไปตรงกับผิวหนังบริเวณลิ้นปี่ ประมาณ ประมาณเดอร์มาโตมเดียวกัน เวลาถิ่นกำเนิดแต่ต้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ งั้นครั้งแรกจะบอกปวดมันกระเพาะเลยมาหาหมออู้หมอปวดกระเพาะหมอก็บอกอ้ากระเพาะจ่ายยากลับบ้าน กินแล้วไม่หาย กระเพาะเท่าไหร่ก็ไม่หาย เออเมื่อไหร่ที่ความปวดที่เป็นเรื่องผ่าตัดเนี่ยจะต้องปวดยาว ยาวนานแล้วไม่หายส่วนใหญ่เรายึดประมาณ ห้าหก ชั่วโมง ขึ้นไป แต่แทนที่จะไม่หายมันจะกลับกระจายลงมาบางคนมาปวดแถวๆสะดือค่อยๆย้ายอีกสักไม่กี่ชั่วโมงถัดมาอ้าวเปิดปวดขวาล่างอันนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะธรรมชาติแบบไส้ติ่ง
แล้วเราจะรักษายังไงล่ะครับ
วิธีผ่าตัดก็จะ ลงแผลบริเวณท้องน้อยด้านขวาใช่ไหมครับแล้วก็ลงไปหาไส้ติ่งแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็ผูกแล้วก็โอเค คราวนี้หลังๆเนี่ยก็จะมีพัฒนาไปเรื่อยอีกอันหนึ่งที่เราจะบอกก็คือบางครั้งเนี่ยจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไส้ติ่งไปผ่าตรงกลาง พวกที่คิดว่าแตกแล้วก็หนองกระจายมากๆเนี่ยเรามักจะเปิดมุมเดียวเนี่ยมันสามารถไม่สามารถจะกำจัดหนองได้หมดถ้าเรารู้แต่แรกนะบางครั้งเราจะเปิดลงกลางแล้วก็เข้าไปล้างเข้าไปจัดการให้มันเกลี้ยง อันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง แต่ระยะหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าเรามีผ่ากล้อง เราเคยได้ยินใช่ไหมว่าใช้กล้องในการทำการใช้กล้องเราสามารถจะสำรวจช่องท้องได้หมดเลย แต่ว่าเราผ่าไส้ติ่งธรรมดาเราเห็นเฉพาะ บริเวณเท่านี้ จะออกไปนอกบริเวณไม่ได้เพราะว่าแผลมันเล็กถ้าเราใช้กล้องเนี่ยเราก็ทำต่อสำรวจเลยปีกมดลูกยังไงดูได้ไปอีกข้างดูได้ถึงข้างบนเลย ช่องท้องดูได้ทั้งหมด เราอย่ารอให้แตก ไอ้ที่แตกแล้วก็แล้วไปเพราะว่ามันไม่หวนไม่ได้มันแตกแล้ว
ไส้ติ่งอักเสบเวลาเป็นแล้วปวดมากมายมหาศาลนะครับคุณผู้ชม วิธีบรรเทาอาการปวดแบบง่ายๆสไตล์ไทยๆก่อนไปหาหมอเพียงนำถุงน้ำมันละหุ่งอุ่นๆนะครับวางไว้บนด้านขวาของช่องท้องอาการปวดของไส้ติ่งก็จะทุเลาลงได้นะครับแล้วกลับมาจับสัญญาณสุขภาพกับ Health Check ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ